สวัสดีค่ะ ช่องย่าจ๋าพาปลูกนะคะ วันนี้ย่าจ๋าก็พาดูสวนผัก บ้านย่าจ๋านะคะ ก็ยังไม่โตค่ะกำลัง กำลัง อันนี้อืม เรดแรบบิทนะคะกำลังกำลังโตกำลังจะขยายกอขยายพุ่มนะคะ ก็อันนี้ กาดหอมอิตาลีนะคะหนึ่งแปลง และสำหรับไม้ไผ่อันนี้ย่าจ๋าจะเอามาทำตรงนี้นะคะ ทำให้ที่ บอระเพ็ดเขาเลื้อยเนาะเขาขึ้นเนี่ยตั้งเป็นเสาแบบนี้ค่ะ ย่าจ๋าจะ เอาตั้งเป็นเสาแบบนี้นะคะคู่กัน คู่กันกับเสานั้นให้บอระเพ็ดเขาเลื้อยขึ้นมา ย่าจ๋าจะได้เคลียร์ต้นตำลึงเอาบอระเพ็ดมาเวลาเวลาเราตัดบอระเพ็ดไปใช้งานเขาจะได้ ตัดง่ายเพราะไม่ให้มันอยู่ ช่องเดียวช่องนี้นะคะ แล้ว ย่าจ๋ายังไม่ทำช่วงนี้แล้วค่ะช่วงนี้ย่าจ๋าจะยังไม่ว่างเลยเตรียมแปลงเตรียมอะไรก่อนเพราะว่าถ้าเกิดย่าจ๋าตัดบอระเพ็ดออกมาย่าจ๋าต้องเอาเอาทำยาสระผมกับทำหมัก ทำหมักค่ะหมักยาสมุนไพรอันนี้ก็เป็นแปลงฟินเล่นะคะเป็นแปลงฟินเล่ของย่าจ๋าค่ะ อ่า นี่ก็หูเสือด่างค่ะ ฟินเล่ ฟินเล่หนึ่งแปลงกาดหอมอิตาลีหนึ่งแปลงแล้วก็เรดรับบิทอีกหนึ่งแปลง ค่ะแล้วก็ตรงนู้น <laughs> ย่าจ๋าก็พาดูไม่ทั่วเนาะหนอนกำลังลงเคลย่าจ๋าค่ะ มีทุกต้นเลยค่ะตอนนี้ต้นสวยๆก็เจอหนอนกินนะคะ หนอนกินหนอนแทะ เนี่ยค่ะพุนไปหมดเลย หนอนตัวเล็กๆเขียวๆนะคะช่วงนี้บางทีมาเปิดก็ไม่เจอนะคะหรือย่าตาย่าจ๋าตาไม่ดี แต่บางตัวก็เจอบางวันก็เจอก็เอาออกแต่มันก็ยังมีรอยกินค่ะ แต่ว่า มันก็มีรอยกินเรื่อยๆนะคะนี่นี่เหมือนเจอ นี่ไงคะเจอแล้วเนี่ยค่ะเขาอยู่แบบนี้ค่ะ อยู่แบบเนี้ยเนี่ยเห็นไหม แล้วเราจะมองไม่ค่อยเห็น นี่ค่ะ ต้นนี้ต้นนี้ก็เริ่มเริ่มมีลงแล้วนะคะเนี่ยค่ะ เริ่มมีลงเจ๊จ๋าต้องรีบหาละไม่งั้นลามค่ะ เจ๊จ๋าว่าจะเอาดินตากวันนี้ก็ไม่ค่อยมีแดดนะคะ เจ๊จ๋าตากท่อ พี วี ซี ไว้เดี๋ยวจะไป เอ่อเอาท่อ พี วี ซี ให้มันร้อนๆเจ๊จ๋าจะไปดัดนะคะทำแปลง กำลังทยอยสะสม ใบไม้อยู่ค่ะตอนนี้เดี๋ยวจะขนใบไม้ไปลงใส่แปลงผัก แล้วจะเอาดินผสมของเจ๊จ๋านะไปลงตอนเย็นจะได้ปลูกนะคะ ได้ปลูกผัก ไม่ได้ปลูกผักหลายวันแล้วค่ะ เหงามือแล้วไม่ได้ปลูกผัก ค่ะเนี่ยค่ะ แปลงผักบ้านยายจ๋าพาปลูกนะคะ สลัดพวกนี้ก็ หลงเหลือจากแปลงก็เก็บออกมานะคะ เก็บมาไว้ ก็เลี้ยงไว้กินเนาะ เพราะว่าเวลาใครถามขอซื้อย่าจ๋าก็ไม่ขายแล้ว เพราะว่ามันมันไม่สมบูรณ์แล้วเนาะ มันมันไอ้นี่ละย่าจ๋าก็ เอาไว้กินเอง แต่ยังไม่พร้อมตัดย่าจ๋าก็ยังไม่กิน เอ้ยยังไม่พร้อมกินย่าจ๋าก็ยังไม่ตัด <laughs> พูดสลับกัน อันนี้ผักกาดขาวนะคะ ตอนแรกก็งามอยู่บนชั้นนะคะ ถือไปสองวันย่าจ๋าไปทำแปลงที่นู่นไม่ค่อยได้มาดูแลอะไรเท่าไหร่ ยอดหายหมดเลยค่ะ ต้องตัดไปกินแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ มิซูน่า ที่จริงอ่ะมันกอใหญ่กว่านี้นะคะย่าจ๋าจะลองเปลี่ยนกระถางดูย่าจ๋าตัดไปกินเมื่อคืนกระถางใหญ่ๆสามกอ กินกับลาบหมูอร่อยมากเลยนะคะ ลาบหมูลาบปลาดุกมิซูน่านะคะ ที่ย่าจ๋าทำไว้ปลูกไว้ตอนนั้นน่ะ ที่ลงคลิปแต่ว่า ย่าจ๋าไม่ได้ อัปเดตให้ดูนะคะ มันไม่ค่อยงามค่ะ รู้สึกเมล็ดพันธุ์เขาจะหมดอายุนานแล้วแหละย่าจ๋าตั้งแต่เริ่มปลูกผักครั้งแรกย่าจ๋าซื้อมา เนาะหลายปีสองปีละสามจะสามปีละ ย่าจ๋าก็เลย เอามาปลูกมันก็งอกให้ได้แค่นี้แหละค่ะ แล้วอย่างหนึ่งยับหยาบย่าจ๋าปล่อยให้ก้าเขาแคะแกนนานค่ะ ก็เลย ก็เลยไม่ไอ้นี่นะคะเซลลี่บัน เซลลี่กำลังงามนะคะเซลลี่กำลังพุ่ง ตั้งตัว เดี๋ยวก็ ต้อง ต้องเปิดสเลนให้เขารับแดดบ้างค่ะ แต่ก็ แต่ก็ไม่รับแดดมากย่าจ๋าจะลองดูเอาไว้ตรงนี้ก่อน แล้วย่าจ๋าจะพรวนดิน เติมปุ๋ยคอกให้เขาอีกสักหน่อยหนึ่ง ก่อนที่จะทักลูกค้าให้มารับไปนะคะ เอาแบบถุงอย่างนี้แหละให้ลูกค้าไปลงเอา ย่าจ๋าไม่ใส่กระถางแล้วเพราะว่าให้ให้ลูกค้าไปเลี้ยงต่อเอา ย่าจ๋าจะผสมดินไว้ ถ้าลูกค้าเอา เอาไปก็ไปลงกระถาง แล้วลงไอ้นี่เอาเดี๋ยวย่าจ๋าจะจะขายแบบถุงเล็กอย่างนี้แหละ ส่วนอันนี้สวิชชาร์ดค่ะ สวิชชาร์ด ที่โอ้ยมันมีเริ่มมีหนอนนะคะ เมื่อเช้าย่าจ๋าก็เจอสองตัว หนอนกินใบ เขาเขายืดหาแสงแล้วค่ะ พร้อมที่จะย้ายกระถางแล้วนะคะ อันนี้ก็ไดโนเคลนะคะ มีอยู่สามต้นที่เห็นเห็นว่าหลงเหลือ แต่ว่าเขาอยากได้แสงแล้วค่ะเดี๋ยวย่าจ๋าจะยกเอามาวางให้เจอแดดนะคะ วันนี้ เพราะว่า เขาเริ่มยืดหาแสงอยากได้แสงกันแล้ว ค่ะสำหรับสวนผักบ้านย่าจ๋าพาปลูกนะคะ ก็ออกประมาณนี้นะคะ วันนี้ย่าจ๋าจะตากดิน เนี่ยค่ะ หอมแบ่ง เจอแดดไม่เต็มที่เขาก็จะเอียงหาแสงอย่างนี้ค่ะ นอนเลยค่ะ เขาจะเอียงนอนมาหาแสงแบบนี้นะคะ แล้วใบเขาก็จะไม่ค่อยโต ไม่เป็นไรค่ะย่าจ๋าก็เอาไว้กินเองก็ พอได้มีหอมกินเนาะ อันนี้ก็สาบเสือนะคะย่าจ๋าก็ชำไว้บ้างอยู่ เดี๋ยวจะตัดไปลงถังหมักบ้างแล้วค่ะ มันใช้ประโยชน์ ทำพวกสบู่ได้ด้วยนะคะบำรุงผิว สาบเสือกลิ่นเฉพาะตัวค่ะกลิ่นย่าจ๋าชอบนะคะกลิ่นเขาเป็นสมุนไพรค่ะ อันนี้ย่าจ๋าก็ลงไว้นะคะ Red Rabbit เหมือนกัน Red Rabbit Red Rabbit ย่าจ๋าลงรอบนี้ย่าจ๋าไม่เลือกก้าเลยค่ะมีอะไรย่าจ๋าก็ลงอันนี้ฟิลเล่สองสอง <coughs> สองร้อยยางนะคะ กระหล่ำปีย่าจ๋าก็ เป็นหัวว่างอยู่นะคะแต่ย่าจ๋าไม่ได้มาพรวนดินเขา เอ่อทฤษฎีเขาบอกว่ากระหล่ำปีถ้าไม่ได้มาพรวนดินให้รากเขาขาดนะคะเขาจะไม่ค่อยโต ก็จริงค่ะอยู่ยังไงอยู่อย่างนั้นเลยตั้งแต่ย่าจ๋าเริ่มลง ย่าจ๋าก็เลยว่าไม่ได้พรวนดินเติมปุ๋ยคอกให้เขานะคะเติมปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักอันนี้ขาดธาตุอาหารไปแล้วค่ะ ไอ้น้ำหมักกากถั่วเหลือง ย่าจ๋าก็ไม่ได้เอาเอามาใส่นะคะ ทำไว้แต่ว่ามันอยู่ในถังก็อยู่ในถังค่ะไม่ได้เอามาใส่ ก็มีลำต้นเน่าตายไปต้นหนึ่งย่าจ๋าก่อนที่มันจะเน่าย่าจ๋าก็มาเอาไปกินไปเรียบร้อยแล้วค่ะอร่อยมากเลยค่ะกะหล่ำปีเป็นกะหล่ำปีอินทรีย์นี่เป็นอะไรที่ อร่อยมาก หอมไม่ใช่หอมกรอบกรอบมากแล้วก็อร่อยไม่เหม็นเขียวค่ะ กินได้ยันใบล่างเลยค่ะใบแก่ๆน่ะ เดี๋ยวยายจ๋าจะต้องมาเอาผักไปผัดน้ำปลาสักวันแล้วเดี๋ยวยายจ๋าจะ เอ่อมาเติมปุ๋ยคอกให้สักวันหนึ่งถ้าเขาไม่โตไปกว่านี้แล้วยายจ๋าจะตัดแล้วค่ะตัดไปผัดน้ำปลาเอาทั้งใบแก่เนี่ยยายจ๋ากินหมดเลยนะคะเพราะว่ามันกรอบมากไม่เหนียวค่ะอร่อย ค่ะสวนผักบ้านยายจ๋าพาปลูกนะคะวันนี้ยายจ๋าก็ไปหาตะเวนเอาใบไม้เดี๋ยวยายจ๋าต้องไปกินข้าวก่อนกินข้าวเสร็จยายจ๋าก็จะมาลุยงานต่อค่ะเดี๋ยวขอเอาดินออกมาตากก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ยายจ๋าพาปลูกก็พามาดู ต้นไม้สวนผักบ้านยายจ๋านะคะ วนมาที่เดิมยังไปไม่หมดนะคะยายจ๋าต้องรีบ รีบ เดี๋ยวต้องไปทำงานอย่างอื่นอีกงานเยอะมากค่ะตอนนี้ ล้นมือ ก็มี scarlet kale นะคะ ค่ะพาทัวร์สวนผักแค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าชอบก็ เดี๋ยวดูแปลงนี้แปลงหนึ่งก่อน อันนี้ก็ สามสองสีนะคะมี green cos red cos แล้วก็ กาดหอมอิตาลีค่ะสามชนิด สามชนิดนะคะ สามชนิดสองสีนะคะสีเขียวกับสีแดง ค่ะก็แปลงนี้ก็ แปลงนี้ก็ กาดหอมอิตาลีนะคะไม่รู้อนาคตจะเป็นยังไงรอบนี้มัน แปลกๆยังไงไม่รู้ มันไม่ใช่หน้าหนาวเนาะมันโตช้ามากค่ะอ่านี่จ๋าบอกถ้ามันไม่มันหมดหน้าหนาวแล้วค่ะมันโตช้าย่าจ๋าก็ลงครบทุกแปลงแล้วนะคะแปลงนู้นก็ลงแล้วแต่ย่าจ๋ารู้สึกว่าหอยทากจะเริ่มขึ้นแปลงผักบ้านย่าจ๋าแล้วนะคะเพราะว่าเพราะว่าใบเตยอยู่ตรงนี้ค่ะ มันละกับแปลงผักย่าจ๋า กลางคืนหอยทากเขาก็จะ ปีนต้นใบเตยขึ้นมาตามใบตามอะไรนะคะ ขึ้นไปกินผักย่าจ๋าซ่อมไปนะคะ มีสีเขียวปนนะคะ แปลงนี้ปลูกสีแดงแต่มีสีเขียวปน แล้วยังมีรอยกินอีกสองต้นนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ย่าจ๋าพาปลูกก็ เดี๋ยวถ้าเกิดใบเตยย่าจ๋าก็ทยอยตัดไปทำน้ำใบเตยน้ำอะไรกินทำต้มน้ำใบเตยใส่ตู้เย็นไว้กิน แล้วก็เอาไปผสมกับน้ำผักปั่นนะคะ เพราะใบเตยก็จะหอมน้ำผักปั่นเราก็จะหอมไม่เหม็นเขียวผักค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ย่าจ๋าพาปลูกก็พามาชมสวนผัก ตอนแดดๆออกเนี่ยค่ะสิบโมงแล้ว เพราะว่าย่าจ๋าเพิ่งไปสวนตรงนู้นมา ไปดูว่าย่าจ๋าจะทำอะไรบ้างนะ ค่ะสวนผักบ้านย่าจ๋าพาปลูกนะคะ อาจจะไม่เขียวเดี๋ยวตอนเย็นย่าจ๋าถ่ายให้ดูใหม่อีกรอบหนึ่งค่ะวันนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องย่าจ๋าพาปลูกด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามช่องย่าจ๋าพาปลูกนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ย่าจ๋ายังไม่ไปตอบคอมเมนต์ของใครหลายๆคนนะคะ เพราะว่า ทำแปลงผักเหนื่อยย่าจ๋าตอนกลางคืนย่าจ๋าหลับ เปิดเปิด YouTube ทิ้งไว้แล้วย่าจ๋าก็หลับ ค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะย่าจ๋าขอตัวไปตากดินก่อนเดี๋ยวไปกินข้าวนะคะ สวัสดีค่ะ